ครับวันนี้ครับผมได้เจอการเล่นรูบิก การเล่นรูบิก3คูณ3 H perm ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามได้ H perm แบบดีๆนะครับ แล้วตอนนี้รูบิกก็อยู่หน้าผมแล้วครับ มา scramble กันครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ได้ผมจะทำทุกวันนะครับ เล่นทุกวันจนได้นะครับ ผมจะทำ challenge นี้ไปเรื่อยๆครับพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1ถ้าเกิดเจอเมื่อไหร่ผมจะเล่นสูตรนั้นที่ดูที่ผมเจอมานะครับ เป็นสูตรที่โคตรดีนะครับ พูดมาซะยาวเลยตอนนี้ผมเก็บชั้น2เสร็จแล้ว แล้วผมก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือผมทำสูตรผิดนั่นเองครับผมส่วนนี้ผมเจอยูบีเพิ่มนะครับจบเวลาไปที่ 28.32 วินาทีนะครับ ขอบคุณครับ